พระจุฬาลงกรณ์นะครับ บรมราชาธิราชนะครับภาพด้านหน้านะครับ มาดูภาพด้านหลังกันนะครับ ภาพด้านหลังก็จะเป็นลักษณะปราบฮ่อนะครับ ก็จะเขียนนะครับปราบฮ่อนะครับ 1239นะครับ ถึง1247นะครับ1249นะครับ ก็จะมี ทรงช้างนะครับ นี่เป็นการ พระราชทานนะครับ ให้เป็นกำลังใจในการ หลังจากสงครามโลกนะครับ ใครมีก็เป็นบุญบารมีนะครับ ท่านที่สนใจนะครับอยากได้สะสมไว้นะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ราคาประเมินอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อนะครับ 0658830939 ขอบคุณมากครับ